ได้ยินคำว่านรกสวรรค์มาทั้งชีวิตเลยนะเว้ยตายไปเนี่ยแล้วมันมีขึ้นมามึงทำไงอ่ะ
อืม แล้วไปรู้ เออ
ทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีเรา
คนดี
adapt แต่สิ่งดีเราอันนี้บอกตายครั้งเดียวอันนี้บอกเวียนกันไปแล้วมันไม่สามารถที่จะเชื่อทั้งคู่ได้เพราะมันเวียนว่ายตายเกิดต้องมีคนออกแบบ system นี้มันจะชดใช้กรรมได้ยังไงครับถ้าเราอยากรู้ว่าบาปบุญของเรามีแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องรอจนวันที่มันจบไม่ใช่เหรอวะมัน make sense อ่ะผู้จุดกำเนิดได้การทำงานของดวงอาทิตย์สร้างโลกยังไงสร้างกี่วันอะไรแบบเนี้ยพอที่จะทำให้เราโอเคลงทะเบียนกับอันเนี้ย
เออ อืม
เชื่ออันนี้ดีกว่าไหนผมต้องพูดงี้ก่อนว่า
อืมอืม
เบียร์ได้ยินคำว่านรกสวรรค์มาทั้งชีวิตเลยนะเว้ย
อืม
พูดอิสลามพูดเรื่องนรกสวรรค์ไม่มีจริงเหรอวะจะรู้ได้ไงวะตายไปเดี๋ยวก็รู้เองใช่เหรอวะมึงกล้าวะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะตายไปเนี่ยแล้วมันมีขึ้นมามึงทำไงอ่ะ
แล้วไปรู้ เออ
มันอาจจะไม่สามารถแบบอุ๊ยมีอิฟแป๊บนึงแล้วขอกลับไปได้เปล่าวะหรือว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่มึงตัดสินใจส่งเดชไม่ได้วะหรือว่ามึงควรที่จะรับผิดชอบกับคำถามนี้ให้จริงจังที่สุดวะไม่มีจริงปะวะอย่ามักง่ายกับคำถามนี้เลยเริ่มอยากรู้แล้วว่าระบบทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยมันคืออะไรมันพูดต่างกันนี่หว่าความจริงคืออะไรวะอันนี้บอกตายครั้งเดียวอันนี้บอกเวียนกันไป
ถอย เออ อืม อืม มีเกิดใหม่เรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอ๊ะมันยังไงวะ
มันเป็นสองคำอธิบายที่มันขัดกันนะ
แล้วมันไม่สามารถที่จะเชื่อทั้งคู่ได้เพราะมัน
คนละ concept เลย
คนละเรื่องกันอ่ะมันเหมือนกับถ้าเราเชื่อทั้งคู่หรือใช้คำว่าเอ้ยทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดีเรา
<chuckles> ใช่ หนังคนละม้วนเนี่ย คนดี
adapt แต่สิ่งดีเราปฏิบัติตามทุกศาสนาบอกเนี่ย
อืม
สำหรับผมมันเท่ากับไม่เชื่ออะไรเลย มันเท่ากับไม่เชื่ออะไรเลยวกกลับไปเพราะฉะนั้นก็เลยเริ่มอยากรู้โลกนี้ใครสร้างทุกอย่างมันมีการสร้างไหมครับเวียนว่ายตายเกิดเวียนว่ายตายเกิดถ้าเราเรียนว่ายตายเกิดนั่นแสดงว่านี่คือ
ถูกต้อง ครับ
system แล้วป่ะครับแปลว่านี่คือ system แล้วนะ
อืม
ถ้าสมมติว่าไม่มีผู้สร้างแล้วเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันชัดเจนมากว่านี่คือ system ถ้ามีนั่นแปลว่าต้องมีคนออกแบบ system นี้แล้วถ้ามีนรกสวรรค์แล้วมีเวียนว่ายตายเกิดด้วยเนี่ยนรกสวรรค์มาตอนไหนครับ
อืม อืม
อะไรเงี้ยนึกออกไหมคือไปนรกก่อนไปทำโทษก่อนแล้วไปเกิดแล้วมันมีความย้อนแย้งงงๆอ่ะเอาไม่เป็นไรแล้วเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยจะเวียนว่ายตายเกิดทำไมครับเขาบอกว่าเพื่อชดใช้กรรมมันจะชดใช้กรรมได้ยังไงครับถ้าเราย้อนไปเกิดแล้วเราจำอะไรไม่ได้คือเราไม่รู้ว่าตอนนี้เราใช้กรรมอยู่หรือเปล่านึกออกไหม
อืม ทำกรรมอะไรมา
ว่าเราไม่รู้ว่าเรากำลังลงโดนลงโทษอะไรอยู่แล้วทุกอย่างเราโดน
เออ
delete แล้วกลับไปเกิดใหม่
แล้วมันก็ลืม
มันก็ลืมว่ามันยังไงวะ
แล้วจะใช้กรรมอะไรอ่ะ
มันก็ยังมีความงงๆอ่ะความงงๆในระบบผู้สร้างมีนรกสวรรค์แล้วใครเป็นกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างวะเอ๊ะมันยังไงกันได้มันจะไปทางไหนวะ
อืม <chuckles> อืม อืม
ผมสรุปได้ว่าถ้าแหล่งใดก็ตามพูดว่าจุดจบคืออะไรแหล่งนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาต้องพูดจุดกำเนิดได้ด้วยเพราะนั่นคือเขาต้องเข้าใจทั้งหมดเขาถึงรู้ว่าตอนจบคืออะไรเขาต้องรู้ตั้งแต่แรกเริ่มแต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้ตั้งแต่แรกเริ่มแล้วบอกว่า
อืม อืม เออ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 เข้าใจ อืม แต่อธิบายตอนจบ
จบเราจะ เคลมความเชื่อนั้นได้ขนาดไหนขณะที่เรากำลังต้องหารับผิดชอบตัวเองอยู่
อืม
เพราะชีวิตตายไปมันเป็นของเราอ่ะเอ๊ะมันงงงไงความรู้สึกมันงงงอาจารย์คนนั้นอ่ะทางอิสลามเขาเล่าให้เราฟังพูดมันคนละแบบเลยเรามีชีวิตเดียวเสียชีวิตแล้วไปรอที่กูโบรอวันตัดสินแล้วการตัดสินนั้นอ่ะมัน
มันงง อาจารย์ท่านนี้ ครับ
make sense ตรงที่ว่าเออว่ะถ้าเราอยากรู้ว่าบาปบุญของเรามีแค่ไหนเนี่ยมันก็ต้องรอจนวันที่มันจบไม่ใช่เหรอวะอย่างสมมุติเราทำชั่วมากๆแล้วผมผลิตยาเสพติด
อืม อืม
ในโลกใบนี้ผมแบบโลภอยากได้ตังค์ผมผลิตยาเสพติดขึ้นมาผมก็ได้เงินมากแล้วผมก็ทำความชิบหายให้กับมนุษย์หลายๆคนก็กระจายกันไปไม่รู้จบพอผมเสียชีวิตไปปุ๊บผมถูกเอาเวียนว่ายตายเกิดเลยนั่นแต่กับว่าบาปของผมถูกตัดจบแค่ช่วงที่ผมตายแต่จริงๆแล้วอ่ะไอ้ยาตัวนั้นมันอาจจะกระจายไปต่อ
อืม อ๋อเออว่ะ
นึกออกปะแล้วแบบ
มันควรจะคิดยอดต่อหรือเปล่า
แล้วยอดต่อนั้นมันคืออะไรมันมีอยู่จริงนะเว้ย
เออ อ่า
มันยังไงวะแต่ว่าทางอิสลามทีเดียวไปจบแล้วไอ้บาปทุกอย่างเนี่ยมันจะถูกสาวตั้งแต่คนแรกไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
ต้อง เหมาเข่ง เหมาเข่งไปเลยอืม
เรา ผลิตยาตัวนี้ขึ้นมาใครก็ตามที่มีชีวิตชิบหายจากสิ่งที่เราผลกระทบกับเราอาจจะโดนกับมันด้วย
นับแต้มหมด
มัน make sense อ่ะเขารู้สึกมัน
อืม
make sense แล้วเขาพูดจุดกำเนิดได้
อืม
อย่างถ้าใช้คำแบบไม่มีมารยาทเป็นตุเป็นตะ
อืม
ใช้พูดจุดกำเนิดได้โหการทำงานของดวงอาทิตย์สร้างโลกยังไงสร้างกี่วันอะไรแบบเนี้ยมันถึงไปถึงคำว่ามันจบเว้ยความรู้สึกมันจบ
อืม จบเดียวเลย
พอที่จะทำให้เราโอเคลงทะเบียนกับอันเนี้ยเชื่ออันนี้ดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่า
เออ อืม
มันจบมาแหละ
อืม